ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะ กระแสคอลลาเจนแรงมากๆเลยค่ะ มีทั้งแบบเม็ดแบบเจลแบบต่างๆ เยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าคอลลาเจนที่หยกเลือกตอนนี้นะคะ ก็คือยูคอลลาเจนค่ะ เขาเป็นแบบผงแบบนี้เลยทุกคน เพราะตัวนี้นะคะ เขามีคอลลาเจน Di-Peptide ที่โมเลกุลเล็กมากๆเลยค่ะ ดูดซึมได้เร็วถึง ห้าสิบห้า เท่า ร่างกายสามารถนำไปใช้งานได้ทันทีเลยค่ะ
ทานง่ายมากๆเลยนะคะ ก็แค่วันละหนึ่งช้อน แบบนี้ทุกวัน ผิวของเราก็สวยจากภายในสู่ภายนอกแล้วค่ะ ยูคอลลาเจนตัวนี้นะคะ เขามีสารสกัดเยอะมากๆเลยค่ะ แค่คอลลาเจนก็ปาไปสี่ตัวแล้วค่ะ เขาเน้นเรื่องผิวนุ่มผิวขาวใสโดยเฉพาะ สาวๆคนไหนที่กลัวอ้วนไม่ต้องกลัวนะคะ เขาไม่มีแป้งให้เราอ้วนแน่นอน
ไม่มีกลิ่นคาวไม่ผสมแป้งทานแล้วไม่อ้วนนะคะทุกคน แนะนำให้ทานตอนเช้าและก่อนนอนนะคะ คอลลาเจนตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับใครที่มีปัญหาผิวคล้ำผิวโทรมผิวขาดน้ำดูไม่มีออร่า เพราะว่าตัวนี้นะคะเขาช่วยผิวของเราดูกระจ่างใสอย่างมีสุขภาพดีค่ะ ใครสายน้ำผลไม้สายกาแฟก็สามารถเอามาชงดื่มได้ไม่ว่าจะเป็นร้อนหรือเย็นก็ยังคงประสิทธิภาพเท่าเดิมนะคะ ดื่มได้ประมาณ ห้า วันผิวของเราก็จะเริ่มลื่นใสแล้วนะคะ อย่าลืมหาซื้อมาทานกันดูนะคะ ยูคอลลาเจนค่ะ